สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับวันนี้มีเครื่องเป็น MacBook Air A3113 นะครับมาซ่อมในอาการที่คีย์บอร์ดแล้วก็ trackpad ใช้ไม่ได้นะครับนี่ตอนนี้แก้ไขเสร็จเรียบร้อยนะครับเรามาดูตัวบอร์ดกันนะครับบอร์ดก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ซ็อกเก็ต trackpad ก็จะอยู่ตรงทางด้านนี้นะครับในลายไฟตรงนี้ก็จะมีพวก PP bus นะครับ3โวลต์นะครับมี5โวลต์แล้วก็มีพวก ที่เป็น IPD ต่างๆนะครับนี่มีสวิตช์ IPD นะครับมี พวกที่เป็น SPI นะครับหรือจะเป็นพวก ที่เชื่อมต่อกับ SMC อะไรตรงนี้ก็มีนะครับมีคีย์บอร์ดนะครับคีย์บอร์ด trackpad นะครับทำงานร่วมกันนะครับถ้ามีอย่างใดอย่างหนึ่งใช้งานไม่ได้ก็ทำให้ทั้งสองระบบล่มไปเลยนะครับทีนี้ IC ที่ ทำหน้าที่ผิดปกตินะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวชุด นี้นะครับ PP bus นะครับมันเกิดการขาดนะครับเลยทำให้ ไม่มีไฟไปเลี้ยงตัว trackpad แล้วก็คีย์บอร์ดนั่นเองนะครับแต่ก็นี้แก้ไขเสร็จเรียบร้อยนะครับใช้งานได้แล้วนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะนำเครื่องส่งให้กับลูกค้านะครับยังไงขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับ Smile IT Service มี 10 สาขานะครับสามารถไปเดินสำรวจหน้าร้านบนหน้าเว็บไซต์ได้เลยครับ